แม่แม่มองไม่เห็นอย่าออกไปเลย เดี๋ยวผมไปหาอาจารย์เองก็ได้ ส่วนเรื่องค่าเทอมเดี๋ยวผมจะหาทางเองนะครับ ยังเหลืออีกตั้งหลายเดือนนะแม่ ผมโตแล้วนะแม่ต้องเชื่อใจผมโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่
มายเป็นไรหรือเปล่าลูก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมแค่คุยกับแม่เฉยๆบอกว่าผมเจอลุงตอน ขัดรองเท้าลุงเขาเป็นเจ้าของร้านแล้วลุงยังชวนผมไปทำงานพิเศษช่วงปิดเทอมด้วย แม่เลยโทรมาบอกว่าให้ชวนลุงมากินข้าวที่บ้าน
ไปกินข้าวบ้านหนูเหรอ
ใช่
มันจะดีเหรอครับ
มีอะไรไม่ดีล่ะผมทำอาหารให้ลุงกินเองเลยเพราะแม่ผมตาบอดทำอะไรไม่ค่อยสะดวกผมทำอาหารอร่อยมากเลยนะ
ก็ได้ งั้นลุงถือโอกาสเนี้ยไปกินข้าวบ้านหนูนะครับ
จริงเหรอครับแม่ผมต้องดีใจมากแน่ๆเลยครับ
ถ้างั้นหนูเนี่ยไปรอลุงข้างนอกก่อนนะลุงขอหยิบของก่อน ไปครับ
แม่ครับ
ออสตินลูก กลับมาแล้วเหรอครับ
กลับมาแล้วครับผมพาลุงคนนั้นมาที่บ้านแล้วนะครับ คนที่ผมชอบพูดบ่อยๆเขาใจดีกับผมมากๆเลยครับ คนที่เป็นเจ้าของร้านน่ะ
อ๋อ จริงเหรอลูก ถ้าอย่างนั้นก็ชวนลุงเขามานั่งด้วยกันสิลูก
งั้นแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
จ้ะ
ลุงครับ มานั่งตรงนี้ไหมครับเดี๋ยวผมไปทำกับข้าวแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
คุณคะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยดูแลลูกของฉันให้ ลูกชายฉันเพิ่งอายุแปดขวบเอง ก็ไปทำงานพิเศษที่ร้านคุณแล้ว ยังไงก็ฝากดูแลเขาด้วยนะคะ
อาตินลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอออาติน ลุงถามอะไรหน่อยสิ แม่อาตินเนี่ยเขาชอบลุงไหมอะ
ชอบสิ แต่ลุงไม่เห็นชอบแม่ผมเลย บอกว่าจะมากินข้าวที่บ้าน แล้วพอผมทำเสร็จลุงก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ไม่เอาแล้ว ไม่ต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะ อาติน ถ้า ลุงอยากเป็นพ่อหนูล่ะ
ไม่เอาลุง ลุงอย่าทำอย่างนั้นเลย ผมไม่ได้หมายถึงแบบนั้น
ทำไมอะลูก
ลุงผมไม่ได้หวังจะก่ออะไรทั้งนั้นแหละ
หนูไม่ได้ก่อลุงหรอก หนูทั้งน่ารักและก็ขยัน ลุงชอบหนูมากเลยนะ
ผมแค่อยากทำงานนี้ เพื่อจะได้เอาเงินไปรักษาตาแม่ ให้หายไวๆ
อ่ะ นี่คือของขวัญสำหรับการเจอกันครั้งแรกของเรานะ
ไม่เอาครับลุง ผมเอาไปไม่ได้จริงๆ
ยังมาเรียกลุงอีก ลุงบอกให้เรียกพ่อไง เอาไปเถอะ
แม่ครับผมมาแล้วครับ
อาตินลูก กลับมาแล้วเหรอครับ นั่งก่อนสิลูก อาติน หิวข้าวไหมครับ เดี๋ยวแม่ต้มมาม่าให้
ผมยังไม่หิวครับ
น้ำเสียงของหนูดูดีใจจังเลยนะลูก มีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่วันนี้ผมได้พ่อเพิ่มอีกคน
พ่อเหรอ
ก็ลุงคนนั้นนะครับ ที่ผมไปขัดรองเท้าให้ แล้วเขาก็เป็นเจ้าของร้านที่ผมไปทำงานพิเศษ
เมื่อวานนี้เขามาบ้านเรา เขายังไม่ได้ทันได้กินข้าวเขาก็กลับไปแล้วนี่ลูก เขาไม่ได้รังเกียจว่าครอบครัวเราจนเหรอ
ไม่หรอก พ่อเขาใจดีกับผมมากๆเลย เขาชอบผมจริงๆนะครับ
ดีแล้วลูก จำเอาไว้นะ ถ้าเกิดเขาดีกับหนู วันข้างหน้า ถ้าหนูโตขึ้น มีงาน มีเงินแล้ว หนูก็ต้องตอบแทนบุญคุณเขานะลูกนะ
รู้แล้วครับแม่ งั้นผมไปทำกับข้าวกันนะครับ
ครับลูก
พ่อครับ อืม
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
แม่บอกว่าให้ทำอาหารมาฝากพ่อ ผมทำเองด้วยนะ อร่อยด้วย ชิ
สมก็เป็นลูกชายตัวน้อยของพ่อจริง
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยวสิอาติน หนูเคยบอกว่าอยากให้แม่เนี่ยกลับมามองเห็นใช่ไหมลูก ในบัตรนี้มีเงินอยู่สามแสน หนูพาแม่ไปผ่าตัดนะ
ไม่ได้หรอกครับพ่อ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ พ่อก็เคยบอกแล้วนี่ว่าต่อไปเนี้ยเรื่องของหนูอ่ะก็คืองานของพ่อ อ่ะรับไป แล้วก็พาแม่ไปผ่าตัดนะ แล้วก็ อีกไม่กี่วันเนี่ยพ่อต้องไปทำงานต่างจังหวัดแต่พ่อติดต่อโรงพยาบาลไปแล้วหนูก็ไปหาหมอดิวได้เลยนะ ไปลูก อาตินลูก
พ่อกลับมาแล้วเหรอ ผมมีอะไรจะบอกข่าวดีด้วย
ข่าวดีอะไรลูก
แม่ผมกลับมามองเห็นได้แล้ว
โอ้โหมากอดกันหน่อยมา โอ้โหดีใจด้วยนะครับ ไม่มีคำว่าพ่อแท้หรือว่าลูกแท้ มีแค่ความรักแท้ที่ใครบางคนเลือกจะมอบให้กัน